บ้านน็อกดาวน์นะครับส่วนใหญ่จะเป็นการยกมาเป็นหลัง มีหลายคนที่ซื้อบ้านน็อกดาวน์มา แล้วอยากจะออกบ้านเลขที่ไปที่อำเภอทางอำเภอก็ให้ตีกลับไปที่ท้องถิ่น บอกว่าต้องขออนุญาตก่อสร้างให้เรียบร้อยก่อน ถึงจะออกใบอนุญาตก่อสร้างได้ ไปที่อบต ไปที่เทศบาล ไปที่เขตเขาบอกว่าให้ทำแบบเพื่อยื่นขออนุญาตก่อสร้างชาติหนึ่งโกดังแบบบ้านขอแนะนำสี่ขั้นตอนที่จะต้องเตรียมข้อมูลให้พร้อม ก่อนที่จะทำแบบขออนุญาตก่อสร้างของบ้านน็อกดาวน์หนึ่งจะต้องขอแบบแปลนของบ้านน็อกดาวน์ที่เอามาตั้งทางผู้เขียนแบบนะครับก็จะนำแบบแปลนของบ้านน็อกดาวน์ที่เอามาตั้งนั่นแหละครับเอามาถอดแบบเพื่อให้ได้แบบโครงสร้างมาตรฐานสองทำแปลนฐานรากส่วนมากนะครับเราจะมาวางบนพื้นปูน แต่ถ้าหลายคนวางบ้านไปแล้ว ในการทำแบบนะครับทางวิศวกรผู้ออกแบบก็จะกำหนดฐานรากขนาดฐานรากต่างๆ ให้กับบ้านน็อกดาวน์นั้น เพื่อจะรองรับน้ำหนักของอาคารบ้านน็อกดาวน์ทั้งอาคารครับสาม วางระบบสุขาภิบาล ในแบบบ้านมาตรฐานจะต้องมีระบบประปาและสุขาภิบาล ระบบบ่อซึม ระบบบ่อเกอะระบบระบายน้ำทิ้ง ก็จะต้องเขียนแบบให้อยู่ได้ในเกณฑ์มาตรฐาน สี่ ผังบริเวณ มาตรฐานงานขออนุญาตก่อสร้างจะต้องมีการกำหนดผังบริเวณว่าอาคารนั้นอยู่ที่ส่วนไหนของที่ดิน อีกสิ่งหนึ่งก็คือเรื่องระยะร่นครับ ระยะร่นต้องห่างจากขอบที่ดิน สอง เมตรครับ คุณอาจจะคิดว่าเรื่องนี้ไม่สำคัญ แต่คุณรู้ไหมครับว่าบ้านน็อกดาวน์ส่วนใหญ่ที่เราได้ซื้อเข้ามาเนี่ยเขาจะไม่ได้มีแบบมาให้เรานะครับ การวางแผนฐานรากตั้งแต่เริ่มต้น ก็จะทำให้สามารถรองรับน้ำหนักบ้านน็อกดาวน์ได้ถูกต้อง หลายคนซื้อบ้านน็อกดาวน์ไป ถมดิน เทพื้น วางบ้านน็อกดาวน์พอถึงหน้าฝนถัดไป ดินยุบบ้านน็อกดาวน์ก็เกิดเอียงขึ้นมา นั่นก็เพราะว่าบ้านตั้งอยู่บนพื้นคอนกรีตเฉยๆ โดยที่ไม่ได้ทำฐานรากรับน้ำหนักของตัวบ้าน และไม่ได้รับการคำนวณตั้งแต่เริ่มต้นไว้นั่นเองครับ หากคุณกำลังหาแบบบ้านสวยๆ ไม่ว่าจะเป็นบ้านชั้นเดียว สอง ชั้น หรือแม้กระทั่งบ้านน็อกดาวน์สามารถเข้าดูได้ที่เว็บไซต์ของโกดังแบบบ้านนะครับ หากต้องการให้เราเขียนแบบขออนุญาตก่อสร้าง add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ